คำกล่าวถวายน้ำบนหิ้งพระ อะระหะตาทีหิ นะวะคุเณหิ สะมันนาคะตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทะกัง เทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเถิด สาธุ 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 การถวายน้ำบนหิ้งพระไม่ยากเลยค่ะ บทสวดก็มีสั้นๆ อย่างเบื้องต้นที่เราได้เห็นกันเท่านั้นเองค่ะ บางคนอาจจะไม่สวดก็ได้ แต่ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจถวายน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หิ้งพระในบ้านเราถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน เราก็ต้องดูแลให้ดีค่ะ การถวายน้ำบนหิ้งพระจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่หลายๆ คนเนี่ยให้ความสำคัญมากๆ เลย เพราะมีความเชื่อว่าถ้าเราถวายน้ำที่สะอาดในช่วงเช้า ไม่ให้น้ำบนหิ้งขาด ถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีค่ะ จะช่วยให้ผู้ที่ถวายน้ำเนี่ยมีความสุข ความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายไงคะ และเราควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระวันไหนบ้าง จริงๆ อยากแนะนำว่าเปลี่ยนได้ทุกวันจะดีมากๆ เลยค่ะ เพราะการถวายน้ำบนหิ้งพระทุกวัน ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆ ให้มาเข้าบ้านในทุกๆ วัน เราไม่ควรปล่อยให้น้ำบนหิ้งพระแห้งนะคะ เพราะเปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ จะทำให้การเงินติดขัดค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรจะเติมให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอค่ะ เพื่อเสริมการเงินที่ดี หากใครไม่สะดวกที่จะต้องถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายในวันพระหรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันที่เราเกิดเพื่อความสบายใจก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราจะถวายน้ำหิ้งพระเนี่ยช่วงไหนดี แนะนำว่าเป็นช่วงเช้าของทุกวันค่ะ อันนี้มีเคล็ดลับเล็กน้อยมาแนะนำกันนะคะ ถ้าเราถวายในทุกวันในช่วง 6 โมงเช้า จะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดีค่ะ ช่วง 6 โมงครึ่ง จะเสริมเรื่องการเงินที่ดี และถ้าถวายตอน 7 โมงเช้า จะเสริมเรื่องการงานที่ดีค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะ อานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระเนี่ยมีถึง 10 ข้อด้วยกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ทำกิจการสิ่งใดเนี่ยจะไม่มีติดขัด ข้อ 2 มีชื่อเสียง ข้อ 3 มีความสะอาดบริสุทธิ์ ข้อ 4 ปราศจากความกระหาย ข้อ 5 ส่งเสริมให้เรามีบริวารมาก ข้อ 6 มีอายุยืนยาว ข้อ 7 มีผิวพรรณผุกผ่อง ข้อ 8 มีพละกำลังแข็งแรง ข้อ 9 มีปัญญามากค่ะ และข้อ 10 มีความสุขค่ะ